ถ้าคุณคิดว่า Xiaomi 17 Pro คือสมาร์ทโฟนเรือธงที่แรงที่สุด ตอนนี้คุณอาจต้องทบทวนใหม่ เพราะ Honor Magic แปด เพิ่งสร้างสถิติใหม่ ด้วยคะแนน AnTuTu ที่สูงลิ่วกว่า สี่ ล้านคะแนน แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด ความแตกต่างของคะแนนที่วัดได้จริงจะส่งผลยังไงกับประสบการณ์ใช้งานจริง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป Honor ซึ่งแยกตัวออกจากหัวเว่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เพื่อมุ่งเน้นทำตลาดระดับโลกกำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของพวกเขาในซีรีส์ Magic แปด ภายในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ โดยมากับชิปเซ็ตรุ่นล่าสุดของ Qualcomm คือ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่มีความเร็วสูงสุดถึง สี่จุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งถือว่าสุดยอดสำหรับสมาร์ทโฟนยุคนี้เลยทีเดียว ล่าสุดลีคันผู้บริหารระดับสูงของ Honor ได้เปิดเผยผลการทดสอบประสิทธิภาพของ Honor Magic แปด รุ่นมาตรฐานผ่านแพลตฟอร์ม AnTuTu ซึ่งเป็นเครื่องมือยอดนิยมระดับโลกที่ใช้วัดความสามารถของอุปกรณ์เทคโนโลยีผลลัพธ์ออกมาสูงถึง สี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเก้า คะแนนสลายเป็นคะแนนในแต่ละส่วนดังนี้ ซี พี ยู ซี พี ยู เศร้า หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบห้า คะแนน ชิปกราฟิก จี พี ยู เศร้า หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน หน่วยความจำ Memory เศร้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยห้าสิบสาม คะแนน ประสบการณ์ใช้งานจริง ยู เอส เศร้า เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนน ถ้าเทียบกับ Xiaomi 17 Pro ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า และใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า เหมือนกัน จะได้คะแนน AnTuTu เพียง สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า คะแนนเท่านั้น โดยรายละเอียดเป็นดังนี้ ซี พี ยู ซี พี ยู เศร้า หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบห้า คะแนน ชิปกราฟิก จี พี ยู เศร้า หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด คะแนน หน่วยความจำ Memory เศร้า ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ด คะแนน ประสบการณ์ใช้งานจริง ยู เอส เศร้า แปดแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสอง คะแนน นี่แสดงให้เห็นว่าคะแนนของ Honor Magic แปด สูงกว่า Xiaomi 17 Pro ในทุกส่วน ทั้งในเรื่องของพลังการประมวลผลภาพ การจัดการหน่วยความจำ และประสบการณ์ใช้งาน โดยเฉพาะเรื่อง จี พี ยู ที่มีคะแนนนำชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยภาพเครื่องจริงในเวอร์ชันสี Sky Blue Glaze ของ Honor Magic แปด ด้วย ซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยี AI ล้ำสมัย ที่ช่วยวิเคราะห์การทำงานเชิง ลึกอย่างละเอียดรวมถึงฟีเจอร์ Agentic AI ที่ปัญญาประดิษฐ์นี้ สามารถปฏิบัติงานได้เองตามเงื่อนไข ที่ตั้งไว้ โดยไม่ต้องรอคำสั่งผู้ใช้ครอบคลุมการใช้งานกว่า สามพัน รูปแบบพร้อม เอ เชื่อมต่อกับแอปต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย แอปได้อย่างราบรื่น ในส่วนของกล้อง Honor Magic แปด Pro ยังมากับกล้องซูมแบบ Periscope ที่มีความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล พร้อมระยะโฟกัส ที่เทียบเท่าระยะ แปดสิบห้า มิลลิเมตร และรูรับแสง เอฟ สอง หก ที่จะช่วยให้คุณถ่ายภาพได้สวยคมชัด ในทุกระยะเห็นได้ชัดว่า Honor ตั้งใจพัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เพื่อมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้ใช้ แต่คำถามสุดท้ายที่นี่คือคะแนนสูงในโปรแกรมทดสอบจะสะท้อนการใช้งานจริงได้มากแค่ไหน หรือเป็นแค่การตลาดที่สร้างกระแสเพื่อดึงดูดความสนใจ คุณคิดว่าเทคโนโลยี AI ที่ฝังมาใน Magic แปด จะช่วยยกระดับสมาร์ทโฟนไปอีกขั้นได้จริงหรือไม่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย